รายได้ช่องทางที่ สาม Matching Bonus Matching Bonus ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยคุณและผู้ร่วมงานของคุณให้ประสบความสำเร็จ และมีรายได้เพิ่มจากการบริหารทีม ซึ่งโบนัสข้อนี้จะจ่ายออกเป็นเปอร์เซ็นต์ตามโบนัสจากการบริหารทีมที่คุณเป็นผู้สนับสนุน เมื่อสมาชิกที่คุณแนะนำตรงได้รับโบนัสจากการบริหารทีม คุณจะได้รับโบนัสจากข้อนั้นด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ สูงถึง ห้า ระดับชั้นค่ะ จำนวนสมาชิกที่เราสนับสนุนส่วนตัวหรือแนะนำตรง ที่จะมีผลต่อรายได้ข้อ Matching Bonus คุณสมบัติการรับโบนัสคือ ต้องเริ่มต้นจากการแนะนำตรง สี่ แปด สิบสอง สิบหก หรือ ยี่สิบ User ตามตัวอย่างนี้ได้นะคะ ถ้าหากตัวคุณเป็น White Package คุณจะต้องมีการแนะนำตรง สี่ คน คุณมีโอกาสจะได้รับ Matching อยู่ที่ หนึ่ง ชั้น คุณเป็น Black Package คุณจะต้องมีการแนะนำตรง แปด คน คุณมีโอกาสจะได้รับ Matching สอง ชั้น หรือถ้าตัวคุณเป็น Black Package คุณแนะนำตรงครบ สิบสอง คน คุณมีโอกาสจะได้รับ Matching สูงสุดถึง สาม ชั้น ถ้าคุณเป็น Gold Package คุณมีการแนะนำตรงครบ สิบหก คน คุณมีโอกาสจะได้รับ Matching สี่ ชั้น และถ้าหากตัวคุณเป็น Titanium Package คุณมีการแนะนำตรงครบ ยี่สิบ คน คุณสามารถมีโอกาสได้รับ Matching Bonus สูงสุดเลยถึง ห้า ชั้นค่ะ การคำนวณโบนัสจาก Matching นะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ถ้าหากสมาชิกที่คุณแนะนำตรง มีรายได้สุทธิอยู่ที่ เก้าร้อย ยูโร ตัวคุณก็จะสามารถมีโบนัสจาก Matching อยู่ที่ เก้าสิบ ยูโรค่ะ อย่าลืมนะคะ รายได้จาก Matching ไม่จำกัดรายรับต่อวัน แต่มีเพดานการรับรายได้รายสัปดาห์ค่ะ Weekly Max Out โอกาสรับรายได้สูงสุดประจำสัปดาห์จาก Binary และ Matching Bonus ถ้าหากตัวคุณเป็น White Package และ Black Package คุณมีโอกาสจะได้รับโบนัสสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น ยูโร และถ้าหากตัวคุณเป็น Gold Package และ Titanium Package คุณมีโอกาสจะได้รับโบนัสสูงสุดถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโรค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ เป็นตัวอย่างที่คุณสามารถดูรายได้ของคุณจากระบบ Back Office ค่ะ เข้าไปที่คำว่า Account และเลือก Earning นะคะ กดที่คำว่า Binary Payment คุณสามารถดูรายได้สุทธิของคุณทั้งหมดจากมุมขวาบนตรงนี้ค่ะ การปลดล็อกการรับรายได้ทุกช่องทาง ต้องแนะนำตรงซ้ายหนึ่งและขวาหนึ่ง อย่าลืมนะคะ